สวัสดีครับผมวันนี้ก็สิพามาเบิ่งหม่องจัดเตรียมสถานที่ลอยกระทงนะครับผม วันนี้ติดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดไฟเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นก็สิลอยแล้วนะครับเนาะมื้อนี้วันที่สิบสี่ครับผม มื้ออื่นลอยในหมู่บ้านครับผม ผมติดตั้งไฟเรียบร้อยครับผม เป็นบรรยากาศยามคืนครับผม มื้ออื่นสิมีเลี้ยงหม้องนี้นะครับผมมีจัดเลี้ยงนำเด้อครับผม มาเด้อครับผู้ใดอยากกิน อาหารหลายอย่างเลยครับผม บรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ นี่ครับหม้องลงลอยกระทงครับผม เฮ็ดซุ้มไว้แล้ว ตาแพนะครับ บรรยากาศบ้านๆพี่น้อง